จ้ากลับมาช่วงนี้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 
แล้วค่ะ นี่นี่นี่อ่ะ
ขอเชิญพบกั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 บ
กลับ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 อ่ะพอแล้วพอแล้ว
พอพอแล้วพอแล้วพอแล้วคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้นะเราภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนักร้องลูกทุ่งสายมูมูหมดไม่สนว่าที่ไหนเคยไปไหว้ร้องขอพรมาแล้วจากพระเจ้าตากสิน
เออ ค่ะ อืม ค่ะ ว้าว
เคยไปไหว้ขอพรมาแล้วจากพระแม่ลักษมี
อืม
ที่เราพูดถึงคือน้องแป้งร่ำศิวนารีวันนี้มาโชว์สดๆในรายการกับบทเพลงที่มีชื่อว่า One Life Stand
ไม่อยากได้แบบ one night stand อยากได้แบบ one life stand เธอจะเป็นคนนั้นให้ฉันได้ไหม ไม่เอาแบบ one night stand อยากได้แบบ one life stand เป็นหนึ่งเดียวในชีวิตของกันและกัน เธอคืออาทิตย์เที่ยงวัน เธอคือพระจันทร์เที่ยงคืน อยากมีเธอในฝันและตื่น มองเธอให้ชัดเต็มตารู้สึกได้ถึงหัวใจ มันเก็บอาการไม่ไหวแล้วเธอ ค่ำคืนนี้ ฉันจะไม่มองดาวดวงไหน เพราะฉันมีดวงจันทร์ดวงเดียวในใจ พร้อมหยุดที่เธอ แค่เธอทำให้ฉันมั่นใจ ไม่อยากได้แบบ one night stand อยากได้แบบ one life stand เธอจะเป็นคนนั้นให้ฉันได้ไหม ไม่เอาแบบ one night stand อยากได้แบบ one life stand เป็นหนึ่งเดียวในชีวิตของกันและกัน อยากกล่อมเธอนอนทุกคืน ปลุกเธอให้ตื่นทุกเช้า ปล่อยอารมณ์รุมเร้าเผาไหม้ ให้มีวันคืนร้อนเร่าแผดเผาทุกความว่างเปล่า ที่มันคอยกอบกุมหัวใจค่ำคืนนี้ ฉันจะไม่มองดาวดวงไหน เพราะฉันมีดวงจันทร์ดวงเดียวในใจ พร้อมหยุดที่เธอ แค่เธอทำให้ฉันมั่นใจ ไม่อยากได้แบบ one night stand อยากได้แบบ one life stand เธอจะเป็นคนนั้นให้ฉันได้ไหม ไม่เอาแบบ one night stand อยากได้แบบ one life stand เป็นหนึ่งเดียวในชีวิตของกันและกัน ค่ำคืนนี้ ฉันจะไม่มองดาวดวงไหน เพราะฉันมีดวงจันทร์ดวงเดียวในใจ พร้อมหยุดที่เธอ แค่เธอทำให้ฉันมั่นใจ ไม่อยากได้แบบ one night stand อยากได้แบบ one life stand เธอจะเป็นคนนั้นให้ฉันได้ไหม ไม่เอาแบบ one night stand อยากได้แบบ one life stand เป็นหนึ่งเดียวในชีวิตของกันและกัน ไม่อยากได้แบบ one night stand อยากได้แบบ one life stand เธอจะเป็นคนนั้นให้ฉันได้ไหม ไม่เอาแบบ one night stand อยากได้แบบ one life stand เป็นหนึ่งเดียวในชีวิตของกันและกัน
สุดยอดเลยขอต้อนรับน้องแป้งร่ำ ศิวนารีค่ะ
ปังมากเลย
อุ้ยเต้นมันมาก
แดนเซอร์อย่าเพิ่งไปไหนค่ะ
ค่ะ
คือจะบอกว่าม่วนมากกับแดนเซอร์อ่ะเชิญเชิญด้านหน้านิดนึง้นะคะอ่า
อาค่ะ เขยิบมาแน่ค่ะโอ ค่ะ อาค่ะ
นี่คือทีมแดนเซอร์ของน้องแป้งร่ำ
ต้องคุยกันได้ค่ะเออ
ค่ะ
โหแต่ละคนคือสเต็ปเป๊ะมากเต้นกัน่เป๊ะมากม่วนมาก
ค่ะ ใช อืม
ไม่เอาแล้ว One Night Stand อยากเป็น
ค่ะ
One Life Stand
อืม
อ่
อ๋
เออเป็
า
อ
นซิงเกิลใหม่นะคะนิดนึงก็แล้วกันเดี๋ยวพี่จะพูดไปนะน้องหายใจไปก่อนแป๊บนึง
ค่ะ ใช่เพราะว่าเต้นหนักมากเลย
ใช
ใช
แป้งร่ำ
่
่
คือได้ยินก่อนมานี่นหน้านี้ว่าหนูจะมีเพลงแนวนี้แต่ไม่คิดว่าจะเต้นหนักคักอีหลีขนาดนี้
ใช
เออ่
ปั๊บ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 โอ
มันมันมัน้
ค่ะ
คือมันเต้นยากใช่ไหมคะแล้วมันคือใช้พลังกันเยอะใช้เวลาฝึกซ้อมกันนานไหมคะรวมทั้งทีมแดนเซอร์ด้วย
อืม
ค่ะ
ประมาณเจ็ดวันเต็มเนาะในการ
เจ็ดวัน
เฮ้ยเจ็ดวันเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เก่งมากโอ
สุดยอดมากๆเลย
้ ค่ะโอ้ย
แล้วคือวันนี้แดนเซอร์ของเรามาแต่ละคนคือเป็นยังไงพี่แจ๊คพี่แจ๊คถูกใจมากกดไลค์เลยใช่ไหมแม่
ใช่ อ่า สวัสดีค่ะครูอันนี้ครูอันนี้คือครูเบนซ์ใช่ไหมคะอ่าอันนี้คือของอ่าอยู่กับพ่อเอกเอกชัย
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่
ค่ะแนะนำตัวอีกทีหน่อยกันได้ค่ะ
จ้ะ
สวัสดีครับ ชื่อครูเบนซ์นะครับผมอยู่กับป๋าเอกแล้วก็เต้นให้น้องแป้งร่ำอีกอ่า
ค่ะ
อ่า
แป้งร่ำครับผม
อ่
ค่ะ
ค่ะ
า
ถัดมาดีกว่าถัดมา
สวัสดีค่ะ
อืม
ชื่อดังค่ะ เป็นฟรีแลนซ์แดนเซอร์ค่ะ แล้วก็เป็นให้พี่แบงค์ด้วยในเพลงนี้
ค่ะ จ้า
สวัสดีค่ะ ชื่อก้าวนะคะ เป็นฟรีแลนซ์เซอร์เหมือนกันค่ะ แล้วก็เป็นครูสอนเต้นค่ะ
อืม
อุ้ยสงสัยว่าสองคนนี้เขาหน้าเหมือนกันเขาเป็นฝาแฝด
อ๋อ
ใช่
เออ
มีมีแต่คนบอก
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าข้างหลังเขาแอบกระซิบมาว่า
เออ
ไม่ได้เป็นฝาแฝดกันแต่ว่ามาจากหมอเดียวกัน
อืม
อันนี้แซวเล่นแซวเล่นเออ
หรือเปล่าแซวหยอกหยอก
จริงหรือเปล่า
ค่ะเออ
เออแต่น่ารักน่ารักอ่ะอีกหนึ่ง
อืม
ครับ
ท่านนะคะ
ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อแม็กนะครับ เป็นแดนเซอร์ของป๋าเอกชัยครับแล้วก็ของแป้งร่ำด้วยครับ
โอ้ ค่ะ
เราเคยเจอกันแล้วครูแม่็กเออ
ใช โอ้ เพราะว่าที่ไปทำสกู๊ปตอนนั้นโอ
ค่ะ
้
กลับมาเจอกันอุ้ยเหมือนดวงเนื้อคู่ไงก็ไม่รู้เนาะ
ค่ะ
เอ
เออนิด
อืม
อดวงสมพงษ์กัน
นึง ค่ะ
วันนี้ขอบคุณทีมแดนเซอร์ทั้งสี่คนมาก
เอา
ๆเลยนะ
จ้าขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
คะขอบคุณ
ค่
มากนะคะโอ้โ
มาก ๆ ค่ะ
ะ
ส่วนน้องแป้งยังอยู่กับเรา
ห
ใช
ต่อ
ใช่ขอบ่ขอบคุณหลายนะคะ
พี่ให้ พี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะครูเบนเอาเหรอค่ะ
พอแล้ว พอแล้ว
เนี่ย
พี่ให้หายใจไปแล้วเนาะ
แป้งร่ำก็เก่งนะลูกนะโอ
เออเอาแป้งร่ำจ๋าพูดถึงซิงเกิลใหม่นิดนึงแล้วกันที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้างคะ
้ ค่ะ อืม
ค่ะ
ก็เพลงนี้นะคะเป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มราตรีราติน
อืม
ค่ะ ซึ่งอัลบั้มอัลบั้มนี้ก็เป็นอัลบั้มแรกของแป้งร่ำด้วย เ
ค่ะ
ค่ะ
พลงแรกที่ปล่อยไปก็คือเพลง One Life Stand เมื่อสักครู่นี้
อืม
อ๋อเพลงนี้เลยนะ
นั่นเอง ใช่ค่ะใช่
One Life Stand
เมื่อกี้ที่ผ่านไปก็
ค่ะ
ค่ะ
คือว่าเต้นหนักมากแต่ว่า
ใช
ใช่
คนร้องอะ
่
ค่ะ
หวานหวานเพลงเนี้ยมันเหมาะกับยังไงดีไปเปิดช่วงไหนเปิดเต้นเต้นหรือเปิดยังไงดีคะ
เออ
ก็เพลงเนี้ยก็มันเหมือนแบบเราสื่อเป็นแบบผู้หญิงที่แบบบางครั้งเราไปเที่ยวกลางคืนไป
อื
อ่
ปาร์ตี้แต่เราก็
ม
า
ไม่ได้อยากต้องการที่จะได้ความสัมพันธ์แบบ
ค่ะ
one night อะเราอยากเป็น
เออเราไม่อยาก
อืม
one life
ฉาบฉวย
อยาก
stand
เราอยากเจอ
จะได้อะไรที่แบบ
ใช่
กับรักแท้
มั่นค งโอ
ค่ะก็เลยเป็นเหมือนเล่นคำแบบว่าไม่อยากได้
้ค่ะ
one night นะ อยากได้ one life
เป็น One Life ทั้ง
นี
ใช่
ชีวิตไปเลย
่
ใช่ค่ะตลอดไป
ค่ะอืมนะคะอ่ะยังเป็นสายหวานอยู่ไหมเพราะว่าพี่ดูในจีอุ้ยแป้งร่ำเปลี่ยนไปแล้ว
อ่า
อื
<laughs>
คือเซ็กซี่ตลอด
ม
ใช่ก็เหมือนว่าเราต้อ้งมีการโตขึ้นด้วย
เลยโอ ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าแบบตอนนี้ก็เริ่มเป็นสาวแล้วเนาะก็ต้องเปลี่ยนแปลงมั่งเนาะแม่เนาะ
ค่ะ อื
แล้ว
ม
เป็นสาว
inner inner เราเป็นยังไง
เออ inner มันเป็นยังไง
inner ก็ต้องเปลี่ยนเราก็ต้องแบบ
ข้างใน
ค่ะ
จิกอืมอืมอืมอะไรอย่างงี้มาก
อ๋อเหรอ
เออจริตจักร้ก็ต้องม
ขึ้น
เออนะคะอ่ะไหนลองจิกกล้องให้ดูสักทีนี่
าค่ะ
สักที
สักทีซิเอาแบบจิกจิกเอาเอาเปรี้ยวๆเลยเปรี้ยวๆหนึ่งสองสาม
อ่ะขอสวยๆนะกล้องนี่อ่าหนึ่งสองสาม
โอ้ว้าวเออ
เออ เซ็กซี่อีกโอ้เซ็กซี่อีกโอ้โ
เออ
นี่เห็นน้องแป้งร่ำสวยเซ็กซี่แบบนี้อยากรู้เลยอะว่ามีคนของใจแล้วหรือยังจ๊
ห โอ้
อื
ะ
ก็
ม
ย
มีก็มีแบบคุยจีบอะมีอยู่
อุ้ยตายแล้ว
ค่ะอ๋อ
ใช่
หรอ
มีกี่คนบอกเข้าไปสิ
มี มีคนเดียว
ก็ถามเลย ก็มีคนคุย
อ๋อ
ใช
คุยอยู่ศึก่ษาดูใจ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
กันอยู่เนาะอะ
อืม
ค่ะ
พูดถึงน้องแป้งร่ำนอกจากเป็นเรื่องของสายแดนซ์แล้วเนี่ยยังเป็นสายมูตัวแม่นะคะ
ค่ะ อืม เพราะว่าไปทำบุญกับน้องพลอยมาแล้วได้เล่น
ใช่เพราะว่าที่
ใช
ละครน่ะเออไป
เคยเคย่ไปด้วยกันมาแล้วที่
ใช่
ขอ
วัดใหญ่ชัยมงคลจำได้ใช่
ใช่
ใช
ไหม
ใช่ค่ะ
่
แล้ววันนั้นเนี่ยน้องแป้งร่ำก็ได้ไปขอกับองค์พระนเรศวร
อืม
ใช่ค่ะ
ในเรื่องของงานละครซึ่งพอขอแล้วก็ได้
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วละครออนแล้วด้วยอ่ะอืม
รวมถึงวันนั้นเราขอเลขเด็ดคุณผู้ชมเชื่อไหมวันนั้นแป้งร่ำถูกลอตเตอรี่
ใช่ ถูกนะ
โอ
ซึ่
้
ใช่ค่ะ
งจะบอกว่าคือเป็นคนที่ดวงปังมากๆนะ
ค่ะ อืม
แล้วจะบอกว่าวันน้องน้องแป้งร่ำเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเดินสายทำบุญตลอด
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นคนที่เดินสายมูตลอดเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
เอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวให้ดูเครื่องรางของขลังที่น้องพก
ค่ะ
โอ้
มาพี่
ติดตัวว่า
ใช่
ขอยกมือไหว้อ่ะเดี๋ยวพี่ถือให้
น้องเนี่ยเป็นสายมูตัวจริง
ค่ะ
เออ
สักแค่ไหน
อืม
อันอันดับ
ค่ะ
อันนี้คืออะไร
แรกเนี่ย
เดี๋ยวโชว์กล่องได้เลยจ้ะ
อ่ะ
อันอันดับแรกอันเนี้ยก็คือเป็นผมของคุณพ่อค่ะ
อ๋
อ๋อ
คือแบบว่าคุณพ่อเสียชีวิตไปแล้วแล้วทีเนี้ยเรา
อ
ค่ะความเชื่อ
ก็แค่พกแบบแค่อุ่นใจว่าเอ้ย
อืม
อืม
เราทำอะไรเราจะได้มีกำลังใจอะไรอย่างเงี้ย
ไหนให้ให้กล้องดูหน่อยนะอ่ะ
ค่ะอา
ค่ะ
อันนี้คือเส้นผมของคุณพ่อน้องแป้
ใช่ค่ะ
ค่ะอืม
งร่ำนะคะ
ใช่
นี่
นี่ก็เป็นความเชื่อนะคะว่าพ่อจะอยู่ด้วย
พกไปไหนด้วยตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
ไม่ว่าเราจะเดินทางไปไหน
อันนี้คือ อันนี้คือพี่ๆทีมงานบอกว่าให้เอาของของที่แบบอยู่ในกระเป๋าหนูตลอดอันนี้ก็คือหยิบอะไร
อ๋อ อ๋อ พกจริง ๆ อันนี้พกจริง
ใช่ค่ะเป็นพกจริงๆอันนี้ก็เป็นพระเป็นแบบว่าเกี่ยวกับหลวงพ่อเหยียบน้ำทะเลจืดอะไรอย่างเงี้
ๆอะอีกอันหนึ่งค่ะ พระ
อ๋อ
ยค่ะเป็นแบบรุ่นเมตตา
อ๋อ
แป้ง
มหานิยมอะไรอย่างเงี้ย
แป้งร่ำอายุเท่าไหร่นะลูก
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
ยี่สิบเจ็ด
อ๋อค่ะ
ใช่
เครื่องรางขนาดนี้แล้วนะ
ใช่อะ อีกอีก อีกเครื่อง
ค่ะ
อ่
หนึ่ง
อัน
า
ค่ะ
นี้เป็นนางกวักค่ะ
อ่าอย่างที่รู้
อืม ค่ะอะ
ใช
กันดีกวัก่เงินกวักทองกวักโชค
ค่ะ
ใช่
กวัก
อืม
ค่ะใช่
ลาภใช่ไหม
แล้วก็ปิดท้ายเซตเลยค่ะ
ใช่
เป็นเซตพระเครื่อง
เป็นเซตเลยค่ะ
ใช่
พี่ก็ไม่กล้าจับมากแล้ว
<laughs> อันนี้
เออ
อันนี้เป็นแบบว่ามีเซตพ่อแก่แล้ว
ค่ะ อะหนูโชว์หน่อยอืม
อ๋อ
ก็มีพระนเรศวรด้วย
ค่ะ อ๋
พ่อแก่เป็นอะไร
ค่ะ
อ
ที่คนที่เป็นศิลปิน
ใช่
ค่ะ
ต้องบูชาอยู่แล้ว
อา หนูหนู
ใช่
หนูโชว์กล้องหน่อยค่ะอะ
เนาะ
นี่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 อันนี้เป็น
อ่
ฝ่ามือ
พ่อแก่
า
อ๋อยกมือ
อ๋อมีองค์เล็กแบบ
ใช
ไหว้
นี้ไว้ไว้พก
่
ไว้บูช
ใช่
ติดตัว
ใช
า
ด้ว่ย
ค่ะแล้วก็นี้เป็นเป็นยันพระพิฆเนศ
มันก็อุ่นใจ โอ้โฮ
อ๋อ
อันนี้คือแบบว่าพกติดกระเป๋า ตลอด
พุทธคุณ
ใช่
โอ้
นะลูกเวลาที่เราบูชาหรือว่าเราเรา
ค่ะอืม
ใช่
เราได้สิ่งของพวกนี้มาเนี่ย
อืม
ค่ะ
มันทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
ค่ะ
อืม
ก็สำหรับหนูหนูคิดว่ามีอะไรที่ผิดปกตินะคะสำหรับ
ค่ะ
อืม
หนูอะ
หมายถึงว่าดีขึ้น
อืมยังไงบ้าง
คือดีขึ้น
ดีใช่
ใช่คือผิดปกติหมายถึงว่าจากที่แบบว่าอะไรที่มันไม่น่าเป็นไปได้มันจะ
อ๋อ
อืม
มีอะไรที่เกิดขึ้นแบบเหลือเชื่อกับเราเสมอค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ ได้งาน ได้เพลง ได้อะไร โอ้โฮปังมาก
ใช่
ปังมาก
จริง ๆค่ะ
ค่ะ
เนาะอ่ะเดี๋ยวสุดท้ายละให้น้องฝากผลงานกันหน่อยดีกว่าว่าตอนนี้เนี่ยมีละครอะไรมีผลงานเพลงอะไรให้ได้ติดตามยังไงบ้าง
อืม มา เอื้อยฝากให้ อืมใช่แฟน ๆจะได้ติดตามค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะแป้งร่ำก็มีเพลงนะคะในอัลบั้มราตรีราตินนะคะเพลง One Life Stand นะคะยังไงก็สามารถไปรับชมรับฟังกันได้นะคะทาง
อืม
YouTube Grammy Gold Official และทุกช่องทางนะคะแล้วก็เย็นนี้นะคะมีผลงานละครนะคะละครไม้ม่วนป่วนรักนะคะทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะวันหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มตรงนะคะอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ
อืม ค่ะอะ
อ่าอ่า
เดี๋ยววันนี้เราก็จะลาไปพร้อมกับท่าเต้นของน้อง
ใช่แล้วนะ
ค่ะ
เออ
คะ ก็เนี่ยแหละเพลง One Life Stand ของน้องก็แล้วกัน
อืม
อ่า
เดี๋ยวช่วงนี้ปิดเบรกไปเลยกันนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันต่อจ้า
ค่ะ
One Life Stand เออ
Life Stand